เคยเป็นกันไหมครับ เวลาที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญมากๆ ภายใต้ความกดดันสูงๆเนี่ย วันนี้เราจะมาดูเครื่องมือง่ายๆกันครับ ที่จะช่วยเปลี่ยนความสติแตก ให้กลายเป็นการวางแผนอย่างมีสติได้
งั้นลองนึกภาพสถานการณ์นี้ตามกันดูนะฮะ เป็นสถานการณ์ที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอ หรือไม่ก็เคยเห็นคนอื่นเจอมาบ้างแหละ
เรามีรายงานสำคัญฉบับหนึ่ง เรียกว่าเป็นชิ้นงานที่ชี้เป็นชี้ตายเลยก็ว่าได้ แล้วก็กำลังจะต้อง present ในอีกไม่กี่อึดใจนี้แล้วด้วย
เวลาเนี่ยเหลืออีกแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นเองครับ เส้นตายมันใกล้เข้ามาทุกๆที แล้วความกดดันก็เริ่มพุ่งสูงขึ้นเรื่อย
แล้วทันใดนั้นเอง ก็มีคนไปเจอเข้ากับข้อผิดพลาดร้ายแรงในตัวเลขของรายงาน โอ้โห สัญชาตญาณแรกของคนส่วนใหญ่เลยนะฮะ ก็คือการหาคนผิดก่อนเลย แล้วก็เริ่มตื่นตระหนกกันแล้ว
แต่จะเป็นยังไงครับถ้าเรามีเครื่องมือที่จะช่วยเปลี่ยนผลลัพธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ เอาละครับ เรามาเจาะลึกกรอบการทำงาน สี่ ขั้นตอน ที่จะเปลี่ยนวิกฤตครั้งนี้ให้กลายเป็นโอกาสกันดีกว่า
ขั้นตอนแรกเลยนะครับ และเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดด้วยก็คือการหยุดครับ แค่หยุดชั่วครู่เดียวนี่แหละ มันจะสร้างช่องว่างที่ทรงพลังมากๆขึ้นมา เป็นช่องว่างระหว่างเรื่องที่เข้ามากระทบ กับการตอบสนองทางอารมณ์ของเรา
แล้วการหยุดที่ว่าเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้าง จริง ๆ มันเป็นกระบวนการง่ายๆ สี่ ส่วนเองครับ เพื่อดึงสติกลับมา หนึ่ง คือ หยุดทุกอย่างที่กำลังทำอยู่เลย สอง คือ หายใจเข้าลึกๆ สัก สาม ครั้ง สาม คือ สังเกตปฏิกิริยาของร่างกายตัวเอง แล้วสุดท้าย สี่ คือ เรียกชื่ออารมณ์ที่เกิดขึ้นออกมาตรงๆเลย
คือมันเป็นการรับรู้ข้อเท็จจริง ทั้งทางกายแล้วก็ทางอารมณ์ โดยที่เรายังไม่ต้องไปตัดสินอะไรมาเลยนะครับ สังเกตสัญญาณเตือนของร่างกายไปตามจริงเลย หัวใจเต้นแรง กล้ามเนื้อเกร็ง แล้วก็แค่แปะป้ายความรู้สึกนั้นไปตรงๆว่า อืม ตอนนี้เรากำลังโกรธ หรือโอเค เรารู้สึกกังวลอยู่นะ
เอาละครับ พอเราเริ่มสงบลงนิดนึงแล้ว ก็ถึงเวลาของขั้นตอนที่ สอง คือการวิเคราะห์สถานการณ์อย่างเป็นเหตุเป็นผล โดยที่เราจะย้ายโฟกัสจากการหาคนผิดเนี่ยไปสู่การหาทางออกแทน
หัวใจของ step นี้เลยนะฮะ คือการแยกข้อเท็จจริง ออกจากการตีความของเราให้ได้ คือข้อเท็จจริงเนี่ยมันคือตัวเลขในรายงานมันผิดเฉยๆเลย แต่การตีความคือเรื่องราวที่เราสร้างขึ้นมาในหัวเองว่า เฮ้ย เพื่อนร่วมงานต้องแกล้งเราแน่ๆ กุญแจสำคัญคือการทำงานกับข้อมูลในฝั่งข้อเท็จจริงเท่านั้นครับ
พอเราโฟกัสที่ข้อเท็จจริงได้แล้วเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าปัญหาจริง ๆ ที่ต้องแก้มีอยู่แค่ สาม อย่างนี้เท่านั้นเองครับ คือ หนึ่ง. แก้ตัวเลขให้ทันเวลา สอง. จัดการความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานยังไงดี และ สาม. ควบคุมอารมณ์กับความเครียดของตัวเองให้ได้
พอเราเห็นภาพปัญหาที่แท้จริงชัดเจนแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนที่ สาม และ สี่ ซึ่งมักจะทำไปพร้อม ๆ กันเลยครับ นั่นคือการประเมินทางเลือกต่างๆ แล้วก็วางแผนลงมือทำ วิธีที่ดีมากๆเลยก็คือ ลองกางทางเลือกทั้งหมดออกมาในรูปแบบตารางเปรียบเทียบแบบนี้ดูครับ พอเราเห็นข้อดีข้อเสียของแต่ละทางเลือกแบบชัดๆ เนี่ย มันจะทำให้เรามองเห็นเส้นทางที่ดีที่สุดได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
พอเห็นภาพรวมแบบนี้ปุ๊บ ทางเลือกที่ใช่มันจะชัดเจนขึ้นมาทันทีเลยครับ ซึ่งก็คือทางเลือก B ที่ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาเร่งด่วนตรงหน้า แล้วก็ยังช่วยรักษาสภาพทีมเพื่อความสำเร็จในระยะยาวเอาไว้ด้วย
ดังนั้นประเด็นสำคัญมากๆ ก็คือการมีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน และตรงเป้าหมายครับ นี่ไม่ใช่แค่ความคิดลอยๆ นะฮะ แต่มันคือลำดับขั้นตอนที่แม่นยำเลยว่า หนึ่ง สอง สาม จะทำอะไรบ้าง ตั้งแต่การเข้าไปคุยกับเพื่อนร่วมงานอย่างใจเย็นเพื่อเอาข้อมูลที่ถูกต้องมา ไปจนถึงการหาทางปรับปรุงงานกันอย่างสร้างสรรค์หลังการประชุมจบลง
แล้วพอเราทำตามกระบวนการที่เป็นขั้นเป็นตอนนี้ได้เนี่ย ผลลัพธ์ของสถานการณ์ทั้งหมดมันก็พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ
แทนที่จะเกิดหายนะ ผลลัพธ์กลับกลายเป็นความสำเร็จครับ ปัญหาก็แก้ได้ทันเวลา Presentation ก็ผ่านไปด้วยดี เพื่อนร่วมงานก็รู้สึกว่าได้รับการสนับสนุน ไม่ได้ถูกโจมตี ความสัมพันธ์ในทีมก็ยังดีเยี่ยม และที่สำคัญที่สุดคือ ทีมได้เรียนรู้บทเรียนที่มีค่า เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดแบบเดิมๆซ้ำอีก และนี่แหละครับคือแก่นสำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลย มันคือการดึงอำนาจในการควบคุมสถานการณ์กลับมาไว้ที่เรา แล้วเปลี่ยนจากการเป็นคนที่ตอบโต้ตามสัญชาตญาณไปเป็นคนที่เลือกที่จะตอบสนองอย่างมีสตินั่นเอง ทีนี้ก็ลองถามตัวเองดูนะครับว่า ครั้งต่อไปที่ความกดดันถาโถมเข้ามาเนี่ย เราจะจัดการกับมันแตกต่างไปจากเดิมได้ยังไงบ้าง ซึ่งกรอบความคิดนี้อาจจะเป็นเครื่องมือที่สร้างความแตกต่างทั้งหมดนั้นได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ